ฟึดฟึด ติ้งติ้ง ป๊อกป๊อก ยังวะ
เอ้ย คุณมากินอย่างนี้ได้ยังไง
เออ
ฮะ
นั่น
เอ้ย
ไก่มันเหลือนิดนึง
คุณออกกำลังกายมาทำไมเนี่ย
ไหนบอกว่าให้กินปลาให้กินปลา
วิ่ง
นี่คือปลา
ปลาอะไร
ปลาเคซี
โอ้ยไม่จริงนะเต็มกล่องเลยพี่ปายดู
โอ้นี่ของเขาเลยเต็มกล่อง
เออ
เนี่ยเนี่ยคุณวิ่งไปกี่โลวันนี้
คุณอ่ะคุณอ่ะ
เจ็ดกิโล
เจ็ดกิโลแล้วไปกี่แคลอรี่
สามพันสามพันสี่ร้อย
นี่น่องไก่ดิ
อันนี้แค่หนึ่งร้อยแคลอรี่
ใช่หรือเปล่า
พี่ต้องเรียนสุขศึกษาพละศึกษาโภชนาหาร
โอ้หนึ่งร้อยแคลอรี่อ๋อ
ผมบริหารร่างกายเผาผลาญดี
พอพอดีกินอะไรมาปลาแซลมอนล่ะ
ปลามันหมดแล้ว
หมดกล่องนึงอ่ะเก็บที่เมื่อกี้นี้หมดกล่อง
ชัด
อ่า
นึงเก็บที่เมื่อกี้นี้
เอาละวันนี้
นี่แหละ
กินไก่อีกอ่ะ
ก็ฟิตเนสมันตั้งอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
อาหารขนาดนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
ต้องให้พี่สิงห์ย้ายแล้วแหละ
อ่า
อ่าคุณหมอครับผม มามาชำระมาชำระครับ
อ๋อค่ะเชิญเชิญนั่งก่อนค่ะ
เชิญเชิญนั่งเหรอ
เชิญนั่งค่ะ
ครับผมครับ
เอาไปเลยว่า
ดังพาหยังบัดนี้นะ
ท่านว่า
ดัง
โอเคค่ะ
จะบาทจะบาทครับจะบาทครับ
คนละสี่พัน
คนละสี่พันโอ้ก็ตรวจแล้ว ฮะก็ตรวจแล้ว ไม่รู้ใจไม่ใจพอ
这个就你讲啊，这把小西子啊，这个是我好他话，我们我们不我们我我我。
ให้ไทบ้านเพิ่นเว้าหมดบ้าน ลูกไผ
我我我我。
อายบอกยังสอน บอกใจแม่บอกเข้าใจแม่บอกพัฒนาลูก
Delicious Delicious Oh my gosh Delicious ลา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 ในทะเล อืมอร่อย อืม ทำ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  ทำทำทำ สวัสดีครับผมแก๊ปพีกเองครับวันนี้จะแนะนำเมนูที่กินแล้วไม่อ้วนนะครับกินแล้วหุ่นดีหุ่น firm รับรองนะครับ หนึ่งคือก้อยหอยเชอรี่นะครับ สองคือ ซุปเห็ดและก็ผักต่างๆนะครับกินแล้วหุ่นเพรียวแน่นอนนะครับจัดไป ไปกันที่หอยเชอรี่ครับดอกนี้ ก็ รสชาติกลมกล่อม อร่อยมากครับ ตัดด้วยผักลิ้นไหม ผักสะเดาจัดลงไปนะครับ อร่อยมากๆต่อไป ซุปเห็ดพี่น้องซุปเห็ดจังหวะนี้ว่าไงจังหวะนี้ว่าไงอ้าว อร่อย คิดถึงบ้านด้วย
อ๋อ โควิดสิบเจ็ดนี่มันมากกลับมาอีกเทีย
สิบเก้าสิบเก้า
โควิดสิบเก้ามันกลับมาอีกเทียนึงแล้ว
แม่นแม่น
เขาต้องตรวจคนเข่าคนออกนี่นอกสถานที่เขาต้องตรวจตลอดเด้
ใช่ ตรวจแล้วว่าล่ะ
แน่น อยู่ไหนเดี๋ยวเขาอันนั้นมั้งอ่าแน่น
เอ๊ะ มันมีทานมาล่ะอ๋อกดกดกด
มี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 มันต้องตรวจตลอด โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งตรวจคนคนเขาคนออก
อืม
ไปไหน
เดี๋ยวก่อนไปเอาออกอันนี้ก่อน
เอายัง เอาออกขึ้น
โอ้ลืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลืมกระเป๋าอ่ะ
เดี๋ยว โอ้ย
เอาคือจะอยู่ร่วมกัน
มึงออกพื้นที่ไปมึงหันได้น้อง
บ่
ไปพาดู
ผ่านบ่
สามสิบหกพาดูพาดู
ป่ะป่ะป่ะ
ไปใจมาเนี่ยเอา ตรงนี้ไหม
โทรศัพท์โทรศัพท์ลืมโทรศัพท์
เดี๋ยว โอ้ย
ตรวจว่ากันได้ไหม
อันตรายอยู่ว่ะ สามหกจุดห้าพาดู
ไอ้ใช่ไอ้ใช่
อ๊อฟ เดี๋ยวน้อง ไอ้ดิ
สวัสดีครับช่วงนี้ก็โควิดรอบสองเข้ามาแล้วนะครับใกล้ปีใหม่ด้วยนะฮะใครที่อยู่พื้นที่เสี่ยงก็ดูแลสุขภาพดีๆนะครับปกป้องกันตัวเองนะฮะปฏิบัติตามมาตรการนะครับใส่แมสด้วยนะฮะแล้วก็
แต่แมสด้วย โอเคล้างมือด้วย
ล้างมือบ่อยๆนะใช่ เอาแล้วคนไฟใครกินเนื้อย่างวะ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับไอ้ใช่